เอาละครับกลับมาแล้วครับกับ PR Spirit Channel นะครับ วันนี้เรามาเสนอ หุ่นยนต์ภาคเกือบจะล่าสุดของ Power Ranger นะครับ Beast Morpher นั่นเอง
Beast X Megazord, combine! Beast X Megazord, unleashed!
แล้วครับมาเริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับ หุ่นหลักตัวแรก อันนี้เป็นรุ่นแบบเบสิกนะ ความสูงก็ประมาณ 12 นิ้วนะครับ นี่เลย จะเป็นพลาสติกแข็งๆเลย นี่นะ เพื่อให้เด็กเล่นแบบเด็กเล่นจริงๆอ่ะ เล่นแบบรุนแรงนิดนึง ยังไงก็ไม่พังง่ายๆนะครับ นี่นะฮะมาดูจุดขยับ เขาจะมีดาบมาให้ 1 ชุดนะครับ มีโลโก้ GB Grid Battle Force นะครับ รายละเอียดก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ มาดูที่เจ้าหุ่นกันบ้าง ก็จะเป็นการรวมร่างของ3ตัว ก็คือเสือ กระต่ายนี่นะ แล้วก็ กอริลลา เป็น Beast X Megazord นะครับ นี่ จุดขยับไม่มีอะไรมากนะ มันก็มีแค่มือหมุนได้นะครับ ยก หมุนได้ นี่ บินได้เลย <laughs> นะครับ สองข้างเหมือนกัน หลุดไปละ นี่นะครับ หัวหมุนได้ มีหมุนได้แค่นี้นะครับ มันติดด้านข้าง ติดตรงนี้นะ แล้วก็เท้า ขาขยับได้นี่นะครับ นิดนึง นี่นะ โอ้โหเดินขนาดนี้แล้วนะครับ ด้านหน้าก็จะติดตรงแง่งตรงนี้ นิดนึงนะ ของจากัว ส่วนขาเท้านี่ขยับไม่ได้นะครับ ล็อกไปเลยนี่คือถ้าซื้อมาแล้วล็อกขาในที่กล่องมันจะแยกเท้าออกมาให้ แต่ถ้าใส่แล้วล็อกเลยนะ ดึงไม่ออก ก็เอาเล่นเลยนะครับ เอาใส่กล่องไม่ได้แล้ว เพราะว่ากล่อง แกะแล้วแกะเลยนะของอเมริกาเนี่ย นี่มาดูด้านหลังนะครับ ก็จะง่ายๆนะ แต่รายละเอียดก็จะเยอะอยู่ มีคลิปมีอะไรเนี่ย ที่เป็นจุดคลิปต่างๆนะครับ นี่ เหมือนด้านหน้าก็จะมีนะนี่ไง ที่เป็นจุดคลิปต่างๆ นี่นะ อันนี้ก็จะเป็นใบพัดของกระต่ายนะ นี่ ก็ติดไว้เป็นอาวุธนะครับ เท่ๆ ติดไว้ตรงนี้ นี่นะ ก็หมุนได้ประมาณนึง นี่ครับ มือตรงนี้ก็จะบิดได้เหมือนกัน นี่นะ นี่ครับใส่ดาบ เล่นสนุกๆครับ แล้วก็จัดท่าได้ประมาณนึง ราคาถูกครับตัวนี้ประมาณ10กว่าเหรียญ10 14 15 เหรียญนะครับ ต้นๆ งานให้เด็กเล่นง่ายๆ นะครับ
Wreckerzord Battle Mode!
มาดูตัวต่อไป เป็น Wrecker Zord นี่ประมาณแนวเดียวกันราคาพอๆกันนะครับ ประมาณ10กว่าเหรียญ 14-15 เหรียญ ราคาพอๆกับLightning Collection เลยนะ ตัวนี้มาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ผมว่าจุดมันก็สวยดีนะ การลงสีนะครับ เมทัลลิกนิดนึงตรงนี้ ก็มี ตะขอ นะครับ จุดขยับก็คล้ายๆกัน ยกแขนได้ประมาณนี้นะครับ ไปด้านหลังได้ละ แต่ขอไม่โยกนะ แล้วก็อันนี้เหมือนกัน นะครับ ส่วนหัวก็จะ บิดได้เหมือนกัน นี่ ตรงนี้แกะได้นะครับ จะเป็นหลุมเป็นจอยง่ายๆเนี่ยแหละฮะ กลมๆ มัน ติดเข้าไป อันนี้ก็เป็นอาวุธ เป็นด้ามกลมๆง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับ แต่มันเสียบเข้าไปในรูมันจะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ เหมือนจะไม่ค่อยตรงจอยมัน แต่เขาผลิตมา ง่ายๆครับ แค่นี้เอง มันก็จะหลวมๆหน่อย แต่พอจัดได้ครับ นี่ ให้มันแน่นๆได้ นี่นะครับ พอมาจัดอะไรท่าอย่างนี้ก็คือมันจะสมส่วน กว่า Buster Hercules อะไรพวกนั้นนะของ gobuster ซึ่งไม่ค่อยสมส่วนเท่าไหร่ดูจาก ที่ประกอบร่างรวมร่างกันมานะฮะ อันนี้มันดูสมส่วนเหมือนสูตร actor มากกว่า อ้าวลืมจุดขยับส่วนขานะครับ ก็จะประมาณหนึ่ง นะครับ นี่ จะคล้ายๆกันกับ Beast X Megazord นะครับ นี่หลุด ไม่ต้องกลัวพังนะ มันเป็น วัตถุดิบที่ค่อนข้างทนทานเลยล่ะ สำหรับสินค้า ของเล่นเด็กที่อเมริกานะครับ ละต่อมามาดูไฮไลท์ตัวนี้ดีกว่า นี่นะให้ดู ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย นี่นะครับ Beast X Ultra Sword นะครับ อย่าลืมนะอย่าลืมติดตาม PR Spirit Channel นะครับ แล้วก็ แฟนเพจ Power Ranger Spirit Thailand วันนี้สวัสดีครับ